โอเคดิมสวัสดีครับโอ้โห ดิมชอบที่นี่ไหม รอดิมอยู่ที่ไหนนี่ตอนนี้
ที่ร้านกาแฟภูเขา
<laughs> น้องดิมบอกอยู่ที่ร้านกาแฟภูเขาสวัสดีนะน้องๆตอนนี้แม่พาน้องดิมมาอยู่ที่นี่ ว้าวที่นี่เขาเรียกว่าสระมรกต ของจังหวัดขอนแก่นเลยนะ
แม่ที่แม่เอาโทรศัพท์ให้ดู
ใช่แม่ได้เอารูปก่อนมาให้น้องดิมดูแล้ว
แต่ว่าทำไม มองไม่เห็นร้านกาแฟ
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังก่อนที่นี่เขาเรียกว่าบลูลากูนโอเค ที่เนี่ย มาจาก ก่อนหน้านี้มันเป็นเหมืองแร่หินนะทุกคนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะโรงโม่หิน ที่ล้างแล้วข้างใต้เนี่ยในน้ำเนี่ยมันลึกประมาณเกือบ70 เมตรได้เลยนะแล้วน้ำมันก็ค่อยๆผุดผุดขึ้นมาจนเต็มสระแบบที่ทุกคนเห็นเลยแล้วมันก็เป็นสีเขียวน่าอัศจรรย์ใจมากเลยเวลาที่มันต้องแสงแดดมันจะเป็นสีเขียวบ้างสีฟ้าบ้างสวยมากๆคนชอบมาเที่ยวดูที่นี่มากๆเลยจริงๆแม่ก็แอบชอบที่นี่อยู่นะแต่ว่าจากบ้านมาก็แอบไกลอยู่ <laughs> โอเคทุกคนดูสิเห็นไหมสวยไหมเขาภูเขามันจะเป็นเหมือนสีออกเทาๆเห็นไหมสวยมากตอนนี้ที่นี่ก็น่ามาเที่ยวอยู่นะเพราะว่า มีร้านอาหารมีร้านกาแฟแล้วสะดวกสบายกว่าตอนแรกที่แม่เคยมาอีก น้องดิมน้องดิมพาเพื่อนๆดูหน่อยน้ำสีอะไรชี้บอกเพื่อนๆหน่อยน้ำสีอะไรลูก น้ำสีอะไรน้ำสีอะไร
บลูกับสีเขียวเข้ากันเป็นอันนี้
โอ้สีบลูกับสีเขียวใช่ไหมน้องดิมเห็นภูเขาไหมภูเขาภูเขา
ภูเขาอยู่ข้างหน้าเรา
ภูเขา ใช่ภูเขาที่ภูเขาตรงนู้นน่ะเพื่อนๆ
ตรงไว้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 
ตรงนั้นตรงนั้นภูเขาน้องดิมบอกอ่ะแล้วภูเขาตรงนี้ล่ะลูกภูเขาตรงนี้ล่ะเนี่ยตรงที่มันเป็นสีเทาเนี่ยสีขาวเนี่ย
ตรงไว้ไว้
สวยไหม
ภูเขาก้อนเมฆ
เออน้องดิมชอบภูเขาสีขาวหรือว่าภูเขาสีเขียวตรงนู้น
ภูเขาสีเขียวตรงนู้น
โอ้โห โอ้น้องดิมชอบภูเขาสีเขียวทุกคนดูท้องฟ้าก็สวยนะเอาจริงๆวันนี้ท้องฟ้าสวยเนาะมีก้อนเมฆให้ดูด้วย
แม่ภูเขาติด กันก้อนเมฆ
ใช่ภูเขาติดกันเลยภูเขาติดกับก้อนเมฆเลยโอ้น้องดิมชอบที่นี่ไหม เหรอ ไหนไหนถ้าชอบทำท่าไหน ชอบต้องทำท่าไหนเวลาชอบ นี่ <laughs> นี่ท่าชอบเหรอ จริงเหรอ ใช่เหรอ ตายแล้ว ระวังรถระวังรถระวังรถ ช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเยอะมากเลย รถก็จะเยอะหน่อย เวลาน้องๆมาเที่ยวน้องๆต้องระวังรถด้วยนะ แล้วก็ระวังมันลื่นตกไปด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยล่ะ อะไรครับลูกอะไรอะไรน้องดิมชี้อะไร
ไม้กวาด
เฮ้ยน้องดิมบอกต้นไม้กลัว ต้นไม้เออเออระวังลูกระวังระวังอย่าถอยหลังอย่าถอยหลัง
เป็นต้นไม้กวาด
ครับ อย่าถอยหลังอย่าห้ามถอยหลังเดินเด็ดขาดเลยนะที่นี่อันตรายมาก ห้ามหกล้มห้ามลืมห้ามวิ่งเด็ดขาดนะ เข้าใจไหมนี่
หนูไม่ตก
ครับโอเคโอเค น้องดิมมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ โอเค น้องดิม เดี๋ยวเราปิดคลิปดีกว่าเนาะเราปิดคลิปดีกว่า เราพาเพื่อนๆมาดูสระน้ำเฉยๆเนาะสระน้ำมรกตของขอนแก่นโอเคสำหรับคลิปนี้น้องดิมก็ไปก่อนนะคะพาเพื่อนๆ น้องๆพี่ๆมาดูสระมรกตหรือบลูลากูนนั่นเอง
ปวดฉี่ ปวดฉี่
เด็กปวดฉี่โอเคเดี๋ยวพาน้องดิมไปฉี่ก่อน
เมื่อกี้น้องดิมบอก
สำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
เมื่อกี้น้องดิมบอก เมื่อกี้น้องดิมบอกปวดเมื่อกี้น้องดิมบอกปวดฉี่ปูปี
บ๊ายบาย ปูฉี่ปูปีโอเคบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
เลย
ฝากกดอะไรฝากกดอะไร
ฝากกด ตา ให้ แฟมิลี่ทีวีน้องดิมด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ทีวีเหรอ
ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้ช่อง Dimfamilytv ด้วยนะคะ
TikTok ด้วยนะครับพี่ปาก
ติ๊ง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 
และสำหรับบลูลากูนสระมรกตแห่งนี้นั้น เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่โอบล้อมด้วยภูเขา ด้วยสีของน้ำจะออกสีเขียวอมฟ้า น้ำจะใสจนมองเห็นภาพเงาสะท้อนจากบนเขาเลยนะ บรรยากาศที่นี่สวยงามมากเหมาะแก่การถ่ายรูปเป็นที่สุด และที่นี่นั้นก็มีความลึกของสระถึง 70 เมตรเลยทีเดียวนะเด็กๆ บอกได้เลยว่าบรรยากาศที่นี่สวยงามมาก โดยเฉพาะตอนที่แดดส่องกระทบน้ำสุดยอด